เช็ค
สวัสดีครับ วันนี้เราทางร้านสาธิตวิทยุนะฮะก็จะมารีวิวส่งมอบสินค้านะครับ จาก เจ บี แอล อีกแล้ว Party Box หนึ่งพัน แล้วก็ Party Box หนึ่งร้อย นะครับ อ่า นี่ครับตัวใหญ่รุ่นใหญ่สุด Party Box หนึ่งพัน นะครับ วันนี้ส่งมอบลูกค้าพร้อมกับรุ่นเล็ก Party Box หนึ่งร้อย Party Box หนึ่งร้อย นี่เรามีแถมไมค์ Sherman ให้ด้วยนะครับ Sherman ไมค์หนึ่งสามศูนย์ เอ็น นะครับ ให้พิเศษอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่สำหรับลูกค้านะครับ ทางร้านพิเศษให้ที่อื่นไม่มีนะครับ แล้วก็ Party Box หนึ่งพัน นะครับ นี่ตอนนี้เสียงเพลงที่ออกมานี่จาก Party Box หนึ่งพัน นะครับ เราต่อผ่าน PreSonus Studio 26C นะครับ
อืม
นี่ครับ เดี๋ยวให้พี่เอ็มลองดูครับ
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบเช็ค
นี่ครับ โอ้ เสียงไม่
ทดสอบ
พอผ่านตัว interface นี้มาแล้วเสียงดีนะครับ
ใช่ครับเสียงมันคมชัดขึ้น
ครับ นี่เสียงเพลงก็ต่อผ่าน
ไม่ว่าจะเป็น
interface เลยนะครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรีหรือเสียงไมค์นะครับ เช็ค
PreSonus Studio 26C Interface นะครับ
ทดสอบ
นี่มันสามารถนี่เรา
ทดสอบ
run อยู่บนโปรแกรม Windows นะครับ มันสามารถใช้ได้ทั้ง Windows Mac แล้วก็ iPad อะไรได้หมดเลยนะครับ ควบคุมได้นะครับ ไงมาพร้อมกับ Party Box หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ Party Box หนึ่งพัน ส่งมอบลูกค้าวันนี้นะครับ จากร้านสาธิตสุราษฎร์นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Heroes, they truly exist. I cried watching the day. Can't you see I'm a fool?